เฮ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรครับผมนะก็ผมรู้ทุกคนคิดอยู่จะเป็นว่าทำไมลงคลิปช้าจัง นู่นนี่นั่น บอกเลยว่าคำตอบคือกูขี้เกียจนะ <laughs> support มันเอาเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่น support ได้เองนะ
Our little secret.
ส่วน rune น่ะเหรอ rune เลือด ผมจะช่วยพวกพี่ๆเองนะ
I am the Lupu
<laughs> เป็นอะไรมันเพื่อนกูไอแอมมันลูบูไม่รู้มันคึกอะไรนะคนนะ
ฉันได้จับมาตั้งแต่สมัยใดอะ
อ่า
สมัยโอเมนเนี่ยมาพอโอเมนมาก็จับพิโคแล้ว
ใช่ ใช่ ไม่อยากพูดจังวะ ผมอยากฟังเสียงมันจะชัด ไอ้ตัวมันชื่ออะไรเนี่ย
โอ้
เอลรอน เอล เอลรอนเอลรอนเงี้ยเหรอ เอลรอนเงี้ยเหรอ
เวลาเลือดน้อยจะเพิ่มเกาะมา
เดี๋ยวเพิ่มเกาะไปไหน เพิ่มเกาะ เดี๋ยวคุณรบกวน
เอาไปดอก
เดี๋ยวหาพี่ดิมก่อนครับ ผมอยากคุยกับพี่บู้อะ ผมอยากคุยกับพี่บู้ผมอะ พี่บู้ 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 พี่บู้ไม่นะ พี่บู้ไม่นะ ลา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  เล่เล่ เฮ้ยผมกดผิดเดี๋ยว เอลลอนผมทำดีมากเอลลอน เอลลอนทำดีมากเพื่อน พี่บู้คนดังพี่บู้คนดัง เข้ามาดิ พี่บูกูไปแล้ว เดี๋ยว พี่บู พี่บูกู ลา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  กูจะไปไหนดีเนี่ย ไม่ ไม่ สวย ฆ่ามันสุดยอด ยอดเลยเพื่อน กลับบ้านแล้วครับ โอ้โห คนดังใช่ป่ะพี่บู พี่บูคนดังพี่บูคนดังผมแน่ ชมปุ๊บตายปั๊บ
เมื่อกี้นายเขียนว่าอะไรนะ
เขาบอกพิมพ์ว่าอะไรนะ เอื้อ เขาบอกพี่บูคนดังพี่บูคนดัง เฮ้ยเขาบอกว่าพิมพ์ว่าอะไรนะ FC พี่บูครับ FC พี่บูครับ FC พี่บูครับ Slow down ถอย เดี๋ยวผมอยากคุยพี่บูพี่บู พี่บูกูลืมผ่านพี่บูแป๊บเดียวก่อนพี่บูก่อน พี่บู มาดาเบ้ โอ้โหแม่ง ผมเดี๋ยวทีมแป๊บ โอ้เดี๋ยวชิบหายแล้ว ถอย เจ้าเฮ้ยพี่บูพี่เอาพี่เอาพี่เอาผมก็เอาพี่ถ้าพี่เอาผมก็เอาครับ ถ้าพี่เอาผมก็เอาครับพี่ พี่บอกก็เอาเอาดิเอาดิเอาดิว้ายมาแล้วเพื่อน ฟ้าบ ไปแล้วกู ใส่เกียร์มาแล้ว ฟังคลิปด้วยนะครับพี่บู
Ally has been defeated.
พี่บูคนดัง กูจะปั้นมึงเอง เฮ้ยเพื่อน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  ตัวใหม่เอลลอนนายโชว์ศักยภาพของเอลนายให้บอกอุ้ยมีเอ็กคาลิเบอร์ด้วยแม่ง เดี๋ยว
Detective Alice, on the case.
คือตัวกูก็ไม่ใช่ที่จะ มาตัวเคคิเข้าใจไหมที่ไม่ใช่เฮ้ย
Slow down.
ผมจำได้ พี่อะ อัมดิ
Tower has been destroyed.
<laughs>
Enemy has been defeated.
มีคนชื่อเดียวกันเหรอได้ <laughs> พี่บูพี่คือคนดัง ผมมาแล้วพี่ ผมมาแล้วพี่ ชิบหายแล้วปั๊มจะแตกแล้วพี่ พี่ครับพี่ถอยพี่ พี่ถอยพี่ พี่ถอยกันเลยพี่ ไม่ใช่เขายังเถียงอีกอะ
Your tower has been destroyed.
ใช่ดิเราดู ทุกวันเลย <laughs> คนดังคนดังคนดัง
Your team has destroyed a tower.
กู support นะเนี่ยกูไม่ได้มากันป้อมนะเพื่อน
An enemy has been defeated.
กูต้องมาช่วยเพื่อนก่อน ไม่
An ally has been defeated.
มัวแต่คุยกับพี่บูผมเนี่ยพิมพ์อยู่พิมพ์อยู่พิมพ์อยู่
I hide.
<laughs> ชื่อช่องอะไร
An ally has been defeated.
<laughs> กระโปรงเรนเจอร์ <laughs> กระโปรงเรนเจอร์ไง <laughs> กระโปรงเรนเจอร์อะ โอ้โห ทำคลิปแกล้งคนอีกอะ <laughs>
Where's the candy at?
กูอยากกระโปรงเรนเจอร์ปะ รู้จักกระโปรงเรนเจอร์ปะ เว้ง เพื่อนไม่ ก็เป็นกระโปรงเรนเจอร์พี่กระโปรงเรนเจอร์ช่วยด้วยกระโปรงเรนเจอร์ ยังไง ก็ใช่ จากชื่อและการเล่นน่ะ <laughs> พี่ไม่ใช่ มึงนี่เลยกระบอกเรนเจอร์ ชอบกระโปรงเรนเจอร์ไง <laughs> นี่กูมาทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยคลิปมันจะเข้าเนี่ยกู ไม่มีใครมา ไม่ใช่ ยังปฏิเสธอยู่
Tower has been destroyed.
ไม่
An ally has been defeated.
ไม่มันยังไม่ยอมรับมันยังไม่ยอมรับ กลับบ้านกับพี่ต่ายพี่ กลับบ้านไปก่อนพี่ ใช่ อำอีกละ เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นเพื่อน เพื่อนกูช่วยทุกอย่างกันนะกูกดทุกอย่างที่กูมีแล้วเพื่อน
Enemy has been defeated.
เพื่อนกูกดทุกอย่างที่กูมีแล้วเพื่อน
Enemy onslaught.
เพื่อน กระบอกเลเจอร์
Double kill.
ไม่นะ
Shut down. An ally has been defeated.
ไม่ ไม่
Your tower has been destroyed.
ไม่
You have been defeated.
ใช่ดิอย่ามาถ่อมตัวดิ
Enemy ultimate.
อย่ามาถ่อมตัวดิ อย่ามาใช่อย่ามาถ่อมตัวดิ คนดังก็บอกเลยเจออะ ที่ชอบ ทำคลิปแกล้งคนน่ะ คนดังก็ <laughs> มันก็ยังไม่ยอมเป็นกระโปรงเลยเจ๊กู กระโปกกระโปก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  <laughs> กูไม่สนใจกันเลยแกกูอยากให้พี่บูเขาเป็นคนดังกระโปรงเลยเจอ
An ally has been defeated.
พี่บูไม่
An ally has been defeated.
พี่บู กลับมา พี่
Ultimate! Your tower has been destroyed.
ไม่ นี่กูเล่นอะไรกูเนี่ย ไม่ ไม่พี่กระบอกเลยเจอ ปั่นเพื่อนให้กลายเป็นคนดัง
Your tower has been destroyed. Lost.
มึงไม่ยอมรับความจริงอ่ะพี่บู นี่ ROV นี่ Star Wars ฮะ ROV นี่ Star Wars นะ โอ้ครับก็ นะถือว่ามาป่วนๆเพื่อนๆนะมาป่วนเพื่อนในเกมแล้วกันโอเคก็ขำๆนะขำๆใครไม่ขำก็ไม่ขำไม่เป็นไรครับ ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่านะครับผมโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆ